สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ โอ้ค่ายเกียร์แม่ วันนี้แม่จะพาไปซิ่งไหนเนาะเนี่ย
แม่จะพาไปเอาน้ำไปใส่ถังเตรียมไว้ รับแขกพวกนี้
เนี่ยไป ปึ๊บ ไปเลยแม่ยกล้อให้บ้างนะ
อ่ะ
เอาละเด้อบาทเนี่ยจำแน่นเด้อพระเจ้า ไปแล้วพุ่นนะ วิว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 
ไม่ว่าแต่
นี่เออ เออ
เอ้ย
จะเอารถไปไหนกัน
โอ้ยพ่อให้ตั้งหลักเลยเนาะว่ากัน
ไว้
แม่น ไปเดี๋ยวเอาน้ำขึ้นเด้อบัด
ว่ายกล้อให้เพิ่นแน่เพิ่นเพื่อนเนี่ยเนี่ย
แม่น
เงินนะเจ้าไม่เอากล้องหน้า ไป
ข้างหลังนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ถอย
แม่จะไปไหนกันเนี่ยพาผัวหนูซิ่งไหน
เอาน้ำไป
เอาน้ำไป
เตรียมไว้ที่
อืม
ไอ้อะไรนะ
ล้างน้ำแข็ง
หลังน้ำแข็ง คณะหมอลำไอ้คณะนางรำ
อะไรวะ
ก็ที่
นึกภาพไม่ออกกองพระเวท
เออกองพระเวทโอ้
กองอะไรกองพระเวท
ย แต่อันเนี้ยกิน
เออเตรียมเตรียมน้ำไว้พรุ่งนี้
อ่ะ เตรียมน้ำไว้พรุ่งนี้เอา
เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมไว้ต้อนรับญาติโยมพี่น้อง ไปก็ทำ
สี่นาทีไป
จักแล้ว ยังยังไม่สองนาทีเลย เจ้าก็ถือไปอีกกับแม่เนี่ยแหละพอดีอ่ะสี่นาทีถึงนู่นอ่ะ
วันนี้รู้แล้วที่จับเนียนๆเลย
<laughs> บอสเมื่อกี้หนูใจหายแวบเลย อะอะ อะไรอะไรหายากรุ่นเนี้ยอย่าเด้อนักซิ่งนักซิ่งประจำหมู่บ้านเด้อเนี่ยเอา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 
อะไรนะ
อะไรปลอมบ่คืออะไรแท้เออ
เอา เออเอา ไปไป
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวนะแม่เด้อ สิจับเนียนๆกันบาดเนี่ยเสียเสียผูกขาจะคว้างไว้
ตั้งหลักตั้งหลัก
ไปเลยบาดเนี่ยล็อกเรียบร้อยแล้ว
ล็อกแล้วเว้ย
ไม่ได้กินข่อยดากบาดเนี่ย ไปเลย เอ๊นักบิดประจำหมู่บ้านมาแล้ว ได้แล้วแม่ท่านเขา
เราจะไปที่ ศูนย์รวมบุญพเวทนะคะศูนย์ความเทศ อำนวยการใหญ่
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ตามคิวเลอร์
วันนี้แม่เป็นนักบิด
เป็นทุกอย่างเลย
เออ เป็นคนขนน้ำพร้อมเป็นนักบิดพร้อม นี่
อ่า
ถึงแล้ว
ยังที่ไม่ได้ กลางกลาง
ยกโป้ให้หน่อย
เย้
ยังที่บ่ได้ต้องยืนมาโน่นนี่
นี่ เอาแม่จบคลิปไปหน่อยเร็ว
นักบิดนักบิดนักบิดเออ
นักบิด อาจจะคลิปไปหน่อยเร็ว
ผู้ผู้ประสานงานเออเจเลในวัดเออ
จ้าโอเค ไปแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ